สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะทำ roll bar เองนะครับ roll bar เพื่อที่จะติดเต็นท์หลังคานะครับคอนเซปต์ผมก็คือเต็นท์หลังคาเนี่ยจะไม่เลยหัวเก๋งนะครับจะไม่เลยหัวเก๋งนะจะเอาเตี้ยที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่เป็นคอนเซปต์ผมนะครับคนอื่นเขาสูงเลยหัวเก๋งเนาะเพื่อที่จะแบบว่าขนของได้เยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมผมขนของไม่เยอะแล้วก็เน้นขึ้นลงตัวเต็นท์ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้คอนเซปต์ของผมก็คือ roll bar เตี้ยๆนะครับเอาไว้ใส่เต็นท์หลังคาผมไปหาข้อมูลมา roll bar ที่มียี่ห้อมีแบรนด์นะครับที่เอาไว้ติดเต็นท์หลังคาเนี่ยขายกันประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย เลยนะฮะเกือบหมื่นนะเกือบหมื่นก็เลยทำเองดีกว่าน่าจะถูกกว่านั้นเยอะเดี๋ยวไปวัดแล้วจดสเปคแล้วก็ส่งให้ช่างทำอันนี้ผมวัดจากซุ้มล้อด้านหนึ่งไปถึงอีกซุ้มล้อด้านหนึ่งนะครับอยู่ที่ผมกล่าวเลยนะประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งนะโอเคเสร็จแล้วก็วาดรูปง่ายๆขึ้นมาก่อนเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ฟืบไม่ตรงแฮะ <laughs> จับมือเดียวก็นี่แหละอ่าหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็จะวัดด้านนี้ด้านนี้วัดอยู่ที่ผมจะเอาประมาณเมตรเมตรสามสิบเมตรสามสิบ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตร ส่วนตัวคานจะห่างจากกระบะแม็กไลเนอร์ตรงนี้นะครับประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่ามีพื้นที่ว่างแถวๆนี้เนาะเพราะว่าเอาไว้แบบว่าเก็บเต็นท์เนาะประมาณนี้นะครับสิบห้าเซนพอห่างจากสิบห้าเซนก็ตั้งเสาขึ้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเสาความสูงเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาวัดกันอ่าต่อมาจะวัดเพื่อตั้งเสานะครับว่าจะเอาเสาเท่าไหร่ดีเนาะกะก่อนนะครับถ้าเสมอกับแม็กไลเนอร์พอดีมันจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเซนห้าสิบสองเซนผมว่าจะเอาสักหกสิบประมาณนี้นะครับหกสิบเซนนะหกสิบเซนก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ฮะตัวคานวางเต็นท์จะอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ตัวเต็นท์ก็จะไม่เกินหัวเก๋งนะครับประมาณนี้ความคิดของผมนะเอาแค่นี้ก็พอนะครับแค่สอดมือเอาของได้ก็พอจบผมไม่ได้ต้องการสูงกว่าหัวเก๋งนะครับเอาประมาณนี้พอหกสิบเซนนะครับหกสิบเซนหลังจากนั้นเราก็มาวัดคานด้านบนเนาะที่จะทำนะครับคุณผู้ชมอ่าอย่างที่ผมบอกไปชนแม็กไลเนอร์แล้วก็ห่างสิบห้าเซนใช่ไหมครับแล้วก็หักออกสิบห้าเซนเนาะ mark มันอยู่ไหน mark อยู่ mark อยู่ตรงนี้อ่าหักออกสิบห้าเซนผมจะเอาความยาวสักเก้าสิบเซนนะครับคานด้านบนนะที่จะวางนะครับเมตรหนึ่งก็ได้นะเอาจริงๆนะเดี๋ยวผมลองเมตรหนึ่งดูอ่าเมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งมันจะชนนี่พอดีโอเคเลยคานด้านบนหนึ่งเมตรโอเคตอนนี้ผมได้ขนาดแล้วนะครับเนี่ยขนาดเนาะทีนี้เดี๋ยวไปร้านนะครับไปร้านทำผมว่าผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะหมดเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะถูกกว่า เก้าพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย แน่นอนนะครับไม่รู้หมดเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันคุยเรียบร้อยคุณผู้ชม สองพันห้าร้อย บาทเยี่ยมเอารถมาทำเลยดีกว่าฮะไปถึงร้านทำโรบาแล้วเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยอันนี้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะขออนุญาตถ่ายทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์ของคุณผู้ชมเนาะในกรณีที่คุณผู้ชมจะไปทำเองนะครับ
เอาติดก่อนที่จังมี
เสร็จเรียบร้อยครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เตี้ยๆนะครับ ผมบอกแล้วผมไม่เอาสูงนะผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ใส่ของพอดีนะไม่ได้แบบว่าเล็กจนเกินไปนะครับ อ่านี่ประชาสัมพันธ์ให้ร้านเลยนะครับเนี่ยฮะท่อไอเสียนะช่างนายศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง นะครับทำงานเร็วมากนะแล้วก็ดีมากด้วยนะครับ อยู่เลี่ยงเมืองอุบลนะเลี่ยงเมืองอุบลนะครับคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็นหูนะทั้งสี่มุมจะมีหูนะครับเกี่ยวกับตัวแม็กไลเนอร์อยู่ตรงนี้ นะครับนี่ฮะหูแม็กไลเนอร์ก็จะมีสี่หูครับด้านนู้นก็มีด้านนู้นก็มีเนาะสีเงินนะครับด้านนี้ก็มีเราเพียงแค่ซื้อตัวเร่งสลิงนะครับคุณผู้ชม ซื้อตัวเร่งสลิงมาเกาะ ทั้งสองตัวนี้ไว้นะครับทั้งสี่มุมแค่นี้มันก็ยึดไม่ไปไหนแล้วนะครับนี่เนาะ ตัวนี้เป็นการด้นสดนะครับเพราะว่าผมลืมครับ ลืมว่าต้องมี flysheet ข้างรถด้วย นะฮะผมก็เลยเอ่อต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่มนะอันนี้ด้นสด นะครับเดี๋ยวผมมาวัดระยะทีหลังแล้วกันอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพประมาณนี้นะครับ flysheet ข้างรถประมาณนี้นะประมาณนี้เห็นไหม นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาไฟชีตมากางข้างรถนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะ อาจจะใช้เป็นเชือกมัดไว้ก่อนนะครับ อนาคตอาจจะเจาะเนาะ เจาะเจาะแล้วก็ยึดไปเลย นะครับ เจาะแล้วก็ยึดไปเลย นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเพิ่มอะไรบ้าง อาจจะเป็นไฟก็ได้นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะ เวลาแบบว่าแคมปิ้งตอนกลางคืนเนาะ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไฟชีตอยู่ด้านบนเนาะ นั่งอยู่ตรงนี้ แอล อี ดี อยู่นี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อนาคตค่อยว่ากัน ก่อนจะซื้อตัวเร่งสลิงเราก็วัดดูนะครับ เท่าไหร่มันถึงจะพอดีกันนะ ก็ประมาณ สามสิบ เซนได้ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปร้านวัสดุกัน เขาเรียกว่าเกลียวเร่งครับ อันละห้าสิบแปดบาท อันละแปดสิบสี่นะ ผมน่าจะเอาขนาดนี้นะครับ เนี่ยนี่ แล้วก็ซื้อกิฟต์ด้วย นี่กิฟต์ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สี่ตัวก็น่าจะจบ นะครับ ขนาดนี้เนาะ โอเคครับผม ผมซื้อมาเรียบร้อยนะ ไอ้ตัวนี้นะฮะ เกลียวเร่ง เกลียวเร่งนี้แปดสิบแปดบาท ตัวหนึ่งนะครับ แปดสิบแปดบาท แล้วก็ จะมีตัวล็อกโซ่ครับคุณผู้ชม ตัวล็อกโซ่ นะฮะ ตัวนี้ ยี่สิบสอง บาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ สี่ตัวเนาะ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เห็นไหม อ่า คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามทำไมต้องมีตัวล็อกโซ่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่า พอแกะเสร็จตัวล็อกโซ่จะเป็นแบบนี้นะครับ หลักการใช้งานก็ไม่มีอะไร ก็แค่บิดออกนะครับ อันนี้มันจะเป็นหางปลาอยู่เห็นไหม บิดออก แค่นี้เองนะครับ แล้วคุณก็ เกี่ยวกับหูตัวนี้ นะฮะ แค่นี้เองนะครับ นะ เสร็จแล้วก็หมุนเข้าไปแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมากนะ นี่ เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ สมมุติว่าถ้าไม่มีตัวนี้ล่ะ จะเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันครับ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัวเร่งนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นตะขอ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ตะขอนะ ฝั่งนี้กลมๆ เวลาใช้เราก็ใช้ตะขอเกี่ยวด้านนี้เนาะ เนี่ย ตะขอเกี่ยวด้านนี้ แต่ด้านนี้มันเป็นกลมๆ แล้วก็หูเกี่ยวตรงนี้มันก็กลมเหมือนกันเห็นไหม กลมบวกกับกลมนะครับ มันใส่กันไม่ได้ มันก็เลยต้องมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันต้องมีตัวล็อกโซ่ขึ้นมานั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ะเราคลายเกลียวออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวล็อกโซ่ตัวนี้ เกี่ยวเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เกี่ยวกับตัวนี้ด้วย สองตัวเลยเกี่ยวเข้าไปด้วยกัน แบบนี้ นะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็หมุน แค่นี้เองครับ ง่ายมาก เนี่ยเรียบร้อย ส่วนเกลียวเร่งตัวนี้นะครับ หลักการมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็แค่เอาออกแบบนี้ เอาออกแบบนี้ ให้มันมีระยะฟรีนิดนึง เห็นไหม ไหนๆก็ทำ ทำมันทั้งสี่ด้านเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เกี่ยวไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะทำให้มันตึงคุณก็แค่บิด บิดแบบนี้มันก็ตึงแล้วฮะเนี่ยแค่นี้เอง เห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็ตึงแล้วครับง่ายมากเลยนะครับ อ่าด้านนู้นตึงแล้วด้านนี้ก็ต้องตึงด้วยนะ อ่าโอเคตึงแล้วครับเรียบร้อยนะ โอเค แค่นี้ก็อยู่แล้วครับแน่นแล้วนะเห็นไหม โอ้โหไม่ขยับ รถขยับแทน นะฮะ สุดยอด อ่าให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ฮะ โครงเต็นท์หลังคาก็จะสูงประมาณนี้เนาะ นี่ เหมือนที่ผมตั้งใจไว้นะครับเพราะว่าสติเต็นท์หลังคาก็สูงประมาณนี้ครับเนาะเต็นท์หลังคามันกี่เซนเองครับมันไม่เกิน ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด เซนเองมั้งนะฮะ แต่พอติดแล้วมันก็จะไม่เลยหัวเก๋งเนาะเนี่ย นะครับติดก็จะประมาณนี้นะ เวลาจะหยิบของอะไรก็สบายแล้วนะครับเพราะว่าทำช่องไว้เห็นไหมแน่นหนาครับผมเนี่ยดูดิ รถโครงเลยนะเนี่ย รถโครงเคงเลยนะครับเนี่ยแน่นมากนะเนี่ยอ่านี่คือมุมมองจากด้านหลังนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะ เอาไว้วางตัวเสานะครับเสากลางไฟชีฟ ตัวนี้ก็ด้นสดนะครับด้นสดลืม <laughs> อย่างที่บอก ลืมว่าต้องมีไฟชีทข้างรถด้วยนะครับจริงๆแล้วผมว่า อาจจะเล็กไปสักหน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมทำก็เว้นระยะห่างจากอ่าอาจจะเริ่มจากตรงนี้แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ก็ได้ นะครับแต่ว่าผมว่าที่ผมทำเนี่ยก็ขนาดกระทัดรัดนะก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆยาวกว่านี้นิดนึงก็ได้ประมาณนี้ อ่าต่อไปเดี๋ยวผมลองวัดทั้งหมดให้ดูนะวัดทั้งหมดเลยนะครับให้ดูเนาะเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้คุณผู้ชม
อย่างที่ผมบอกนะสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับง่ายมากแบบนี้ เนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เจาะติดกับตัวกระบะนะครับเห็นไหม ยกขึ้นยกลงสองคนสบายๆนะแล้วก็ดันไปชนตัวแม็กไลเนอร์ นี่ครับนี่คือพอดี คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตัวนี้เห็นไหมครับเหล็กตัวนี้ที่ผมห่างไว้สิบห้าเซนตั้งแต่แรกเห็นไหมครับเวลาเอาตัวเหล็กเนี่ยดันเข้ามานะครับมันจะชนกับตัวแม็กไลเนอร์พอดี ปึ๊บแบบนี้แสดงว่าพอดีแล้วเห็นไหมครับอันนี้ที่ห่างไว้สิบห้าเซนเพราะเหตุผลนี้นะครับผมเมื่อเราดัน roll bar เข้ามาเนาะนี่ฮะ ปึ๊บอันนี้คือชนพอดีเห็นไหมครับช่องว่างสิบห้าเซนนะครับที่ผมเผื่อไว้ก็จะประมาณนี้เผื่อแบบเวลาเก็บเต็นท์ด้านนี้นะครับมันจะได้มีช่องว่างในการเก็บตามความต้องการของผมเองนะบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าบางอย่างก็ด้นสดเอาหน้างานผมเขียนแบบไปให้เขาก็จริงนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีแบบคลาดเคลื่อนประมาณ สองถึงสาม เซนเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า มันต้องเผื่อนะเผื่อระยะของตัวเหล็กด้วยนะครับแล้วก็บางอย่างก็ด้นสดหน้างานนะครับ ขนาดนี้ไม่เหมาะขนาดที่เราเขียนไปไม่เหมาะนะครับเราอาจจะเพิ่มหรือเราอาจจะลดจากขนาดเดิมก็ได้ นะครับอันนี้คือตัว final ตัวเสร็จแล้วเรามาลองวัดกันดูเนาะ โอเคมาดูส่วนที่ยาวที่สุดก่อนนะครับตัวนี้เมตรสามสิบนะครับตัวด้านล่างสุด แล้วก็ทำระยะห่างนะจากตัวแม็กไลเนอร์ด้านหน้า อยู่ที่สิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนเป๊ะๆตามตามแบบเลยนะตัวนี้นะครับ อ่าส่วนความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่หกสิบเซนเป๊ะๆเลยนะฮะแล้วก็ความกว้างครับผม ความกว้างด้านนี้ อยู่ที่หนึ่งเมตรครับผมหนึ่งร้อยเซนติเมตรหนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรตัวเหล็กด้านข้างตรงนี้นะครับ อยู่ที่สี่สิบห้าไม่ใช่สี่สิบห้า หนึ่งร้อย สิบห้าเซน นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะตัวนี้นะด้านบนตัวนี้นะครับด้านล่างจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบด้านบนจะเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า หกสิบเซนนะครับแล้วก็หนึ่งเมตรโอเคเสร็จแล้วมาวัดตรงนี้กัน อันนี้ตรงที่ผมเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ อ่าตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่เซนนะครับยี่สิบสี่คูณ ห้าสิบ อ่ายี่สิบสี่คูณห้าสิบนะครับระยะห่าง จากเสาตัวนี้มาเนาะ อันนี้ผมกะเอานะผมกะเอากับช่างนะครับ อยู่ที่สามสิบเซนครับผม สามสิบ สามสิบ นะครับสามสิบแล้วก็สามสิบ ยี่สิบสี่คูณห้าสิบอ่าถ้าคุณผู้ชมไม่ทันเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับเขียนอ่าพวกระยะให้นะครับต่างๆเนาะว่าขนาดเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมก็แคป นะครับแคปเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องทำตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สมมติว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้สูงกว่านี้สูงกว่าหกสิบเซนคุณผู้ชมก็กำหนดได้เลยว่าอยากอยากจะสูงเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้เนาะครับผม ต่อมาข้อดีข้อเสียของ roll bar ที่ขนาดเตี้ยแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะมีน้อยคนมากๆนะที่ทำ roll bar เตี้ยแบบผมนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะมีนะครับมีนะแต่เขาไม่ค่อยทำคลิปออก YouTube กันนะครับส่วนมาก roll bar มันจะเลยหัวเก๋งกันทั้งนั้นใช่ไหมข้อดีข้อแรกเลยนั่นก็คือตัวเต็นท์จะไม่ต้านลมครับเพราะว่ามันอยู่หลังหัวเก๋งเนาะเวลาลมปะทะมันก็จะโดนหัวเก๋งแล้วก็มันมันไม่โดนตัวเต็นท์อันนี้ข้อแรกเลยนะที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆข้อที่สองนะครับคุณจะไม่รำคาญเสียงลมครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ติดเต็นท์หลังคาเนี่ยเขาก็บอกอยู่เนาะว่า rooftop tent เต็นท์หลังคานะครับติดไว้บนหลังคาทีนี้เวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ยเสียงมันจะมีเสียงรบกวนนะครับเสียงวีดเสียงอะไรที่มันน่ารำคาญมากๆไอ้ลมพวกนี้เนี่ยมันมันเกิดจากการกระทบระหว่างอาจจะเป็น rack หลังคาหรือว่า ตัวจับด้านข้างอะไรแบบนี้นะครับทำให้เวลาขับรถเนี่ยมันเสียงมันกวนใจมาก ถ้าเราทำ roll bar เตี้ยแบบนี้นะครับเต็นท์หลังคาอยู่หลังหัวเก๋งแบบนี้ ปัญหานั้นมันก็จะไม่มี เรื่องต่อมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะผ่าน ไอ้พวกอะไรล่ะสะพานต่างระดับทางรถไฟนะครับที่เขาเขากำหนดความสูงของรถนะครับนะฮะเราสามารถขับไปได้เลย เราไม่ต้องกังวลว่าตัวเต็นท์หลังคามันจะติดเพดานหรือเปล่า มันจะชนหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้ไม่ต้อง ส่วนใหญ่ปัญหานี้มันจะเป็นปัญหาของรถยกสูงแล้วก็ติดเต็นท์หลังคานะครับ บางที่เนี่ยนะฮะเขากำหนดความสูง สองจุดห้า เมตรแบบนี้ขับไปดีๆไม่กล้ามุดก็มี แต่ว่าถ้าติดเต็นท์หลังคาไม่เลยหัวเก๋งแบบนี้แน่นอนว่าไปได้สบายๆ ข้อต่อมาก็คือแน่นอนว่าเมื่อเต็นท์มันเตี้ยนะครับ เมื่อเต็นท์มันเตี้ยบันไดมันก็สั้น เมื่อบันไดมันสั้น เราสามารถขึ้นลงเต็นท์หลังคาได้ง่ายขึ้น อาจจะขึ้นแค่สองขั้นก็เข้าไปนอนได้แล้วนะครับ ขึ้นลงสบายนะครับ ผมก็สบายแม่ผมก็สบาย เหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่เนาะที่ไม่อยากปีนบันได หรือกระทั่งเหมาะสำหรับผมด้วยซ้ำนะครับ ที่น้ำหนักเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าไปปีนบันได สามสี่ ขั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อบันไดมันเตี้ยลงเนาะมันก็ขึ้นลงง่ายขึ้น แล้วมันก็ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียเท่าที่ผมประเมินได้นะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม ข้อ ข้อแรกเลย แน่นอนว่ามันเสมอกับหัวเก๋งกระจกหลังมองไม่ได้นะฮะกระจกหลังมองไม่ได้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองใส่ของได้น้อย ขนสัมภาระได้น้อยลง ซึ่งไม่ใช่ปัญหาของผมแน่นอน อาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นนะครับที่ทำโรบาเตี้ยแบบผมนะครับแต่สำหรับผมไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าผมขนของไม่เยอะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับน่าจะต้องเสียสละหน้าต่างสักบานหนึ่งหน้าต่างที่ติดกับหัวเก๋งไม่น่าจะได้เปิด เพราะว่ามันอยู่ชิดกันจนเกินไปนะครับเดี๋ยวลองไปแก้ไขหน้างานกันดูนะครับอาจจะเปิดได้ก็ได้เนาะแต่ว่าผมว่าน่าจะได้นะน่าจะได้โอเคครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าผมแค่เป็น guideline นะครับไม่ต้องทำตามผมทุกอย่างก็ได้ สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ได้ perfect เลยนะครับแต่มันภูมิใจครับมันภูมิใจที่เราได้ออกแบบเอง มันภูมิใจที่เราได้เห็นผลงานที่เราคิด แน่นอนว่าคนที่เข้ามาดูอาจจะมีคำถามแบบอืมทำไมไม่เติมนั่นสักนิดนึงทำไมไม่เติมนู่นสักหน่อยทำไมไม่เติมนี่สักนิดนึงก็เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วแต่ว่าจะมองมุมไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็คิดว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับในความคิดของผม แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ perfect ในสายตาคนอื่น แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วนะฮะ step ต่อไปก็น่าจะติดติดไฟนะติดไฟ ติดเต็นท์หลังคาติดไฟนะครับด้านล่างก็น่าจะมืด เวลาเอาของกลางคืนน่าจะไม่เห็นอะไร โอเคครับผมจบโปรเจกต์ roll bar ตัวเตี้ยไว้เพียงเท่านี้นะครับ step ต่อไปก็คือไปติดเต็นท์หลังคากันนะครับผมสวัสดีครับ